กับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายยุทธพงศ์จัสเสถยนสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรจังหวัดมาสรคามพรักเพื่อไทยวันนี้นะครับผมจะได้กับเรียนท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลที่วันนี้เนี่ยทางรัฐบาลได้เสนอร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี2563เนี่ยมาให้สภา ได้พิจารณานะครับว่าในการโอนงบเนี่ยยอดรวมนะครับประมาณ8 000, 8 0 0 0ล้านเนี่ยเพื่อเอาไปช่วยนะครับในเรื่องของโควิดไปช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนซึ่งท่านประธานครับผมอยู่สภาแห่งนี้มาตั้งแต่ปี2 5 4 4ก็เพิ่งเคยมีครั้งแรกเนี่ยนะครับที่มีการโอนงบแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เห็นด้วย นะครับที่ว่ามีความจําเป็นที่จะต้องหาเงินนะครับไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขากำลังเดือดร้อนจากปัญหาโควิดแต่ท่านประธานครับการใช้เงินเนี่ยเที่ยวนี้เนี่ยมันต้องระมัดระวังและก็ต้องมีความรอบคอบนะครับว่าเงินที่นําไปใช้เนี่ยมันต้องเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดทวนี้เนี่ยในหนังสือเนี่ยนะครับที่ผมกําลังจะพิปรายต่อไปนี้ท่านประธาน ว่าการโอนงบเนี่ยนะครับมันไม่มันไม่โปร่งใสครับท่านประธานไอ้ที่ควรที่จะตัดเอาไปช่วยโควิดก็ดันไม่ตัดแต่ไอ้ที่ไม่ควรจะตัดเนี่ยก็ดันเอาไปตัดท่านประธานครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพอรอก,กอเงินกู้หนึ่งจุดเก้าล้านล้านเนี่ยนะครับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจสี่แสนล้านเนี่ยเน้นภารกิจก็คือเรื่องกเกษตรท่องเที่ยวเศรษฐกิจชุมชน ท่านประธานครับดูในเล่มนี้ครับเล่มที่หนึ่งนะครับเอกสารประกอบร่างพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายพศเล่มที่หนึ่งในส่วนของกรมทางหลวงครับท่านประธานครับกระทรวงควมนาคมครับหน้าร้อยแปดสิบแปดครับไปตัดครับงานบุรณะพิเศษและบุรณะทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์สองห้าตอน ท่าเรือเชิงทะเลจังหวัดภูเก็ตหนึ่งแห่งสิบหกล้านในลำดับที่89งานฟื้นฟูทางหลวงหมายเลข4034ตอนปากน้ำกระบี่ถึงเขาทองตอนสองจังหวัดกระบี่อีก50ล้านอันนี้เป็นตัวอย่างครับรรท่านประธานครับว่ามันเป็นงบป,ประมาณที่ผมว่าจำเป็นนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวนะครับทั้งจังหวัดกระบี่จังหวัดภูเก็ตซึ่งท่านประธานก็ทราบดีนะครับว่าเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวก็มาแล้วเราก็จําเป็นที่จะต้องฟื้นฟูเพราะว่าโควิดเที่ยวนี้เนี่ยเราได้รับความเสียหายนะครับจากปัญหาการท่องเที่ยวนะครับอะอย่างเงี้ยไปตัดเขาครับท่านประธานคันนี้เนี่ยไอ้ที่ไม่ควรที่ควรจะตัดด้านไม่ตัดครับท่านประธานครับ <S <S ผมต้องขออนุญาตได้เรียนชี้แจงท่านประธานครับว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดที่ผมเป็นผู้แทนรัษฎรคือจังหวัดมหาสารคามมันก็มีงบประมาณครับในการก่อสร้างถนนยกระดับมาเ,เพิ่มประสิทธิภาพนะครับทางหลวงจำนวน4โครงการงบประมาณทั้งสิ้น190ล้านบาทเป็นงบปี2563ของจังหวัดมหาสารคามคือถนนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่น้องประชาชนเนี่ยและท่านประธานอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ ไปยกระดับอะไรก็คือถนนเดิมเนี่ยมันมีอยู่สองช่องจราจรก็ไปขยายข้างๆครับอีกฝั่งละหนึ่งช่องก็กลายเป็น4ี่ช่องจราจรเขาเรียกว่างานเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงงบจังหวัดมหาสารคามค่านรประธาน,น่ะได้งบมานะครับทั้งหมดเนี่ยร้อยล้านทําถนนอยู่สสายสายที่หนึ่งครับท่านประธานครับก็คือโครงการ ก่อสร้างยกระดับมาตรฐานและเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงหมายเลข2381นะครับตอนนาเชื่อกโพทองนะครับระยะทาง2.50กิโลเมตรงบประมาณนะครับ49งบประมาณทั้งสิ้นเนี่ยที่ได้รับการจัดสรร50ล้านแต่เวลาทำสัญญาจริงครับผู้รับเหมาที่ประม,มูลได้เนี่ยในราคา49จุด 985ล้านบาทก็คือต่ำกว่าราคากลางไป10,500บาทครับโอ้โมันน่าตกใจไม่นประธาน50ล้านเนี่ยประมูลไปนะครับต่ำไป10,500บาทสัญญาสองอีกครับท่านประธานครับมหาสรารคามอีกแล้วครับทำทางยกระดับเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงงานก่อสร้างเหมือนกันหมายเลข2045นะครับตอนโคกขูก หนองคูโคกถึงว่าปีปทุม40ล้านครับงบราคากลางเนี่ยวงเงินทำสัญญาครับ39.985ล้านบาทก็คือลดราคาไป15,000บาทอีกครับผู้ชนะการประกวดราคาลายเดิมอีกครับโครงการที่3ครับหมายเลข2040ครับราคากลางเนี่ย50ล้านวงเงินประมูลไปนะครับ ส9่สิล้านก็คือต่ำกว่าราคากลางไปหน0 0งบาทครับผู้ชนะรายเดิมอีกครับรายการที่4ครับเหมือนเดิมครับทําถนนเหมือนเดิมตอนมหาสารคามบาปีนะครับราคากลางเนี่ยห้ล้านวงเงินทันสัญญาไปสี่สิบเก้าจุดเกล้านต่ำกว่าราคากลางไป30,000บาทครับผู้ชนะการประกวดราคา จ้าเดิมอีกครับมันน่าสงสัยแม่ประธานว่าโอ้โหทําไมสารคามมันได้พูดรับเหมาอยู่รายเดียวแล้วแต่ลางานเนี่ยประหยัดงบไป1 5ื0 0หบาทยื่นซองอยู่ลายเดียวคราวนี้พวกผมเนี่ยนะครับสสจังหวัดสารคามเนี่ยห้าคนพักเพื่อไทยนะครับก็มีผมยุทธพงศ์จรัสเทียนท่านสุทินคังแสงท่านชัยวัฒนาตินรัตคุณหมอกิติศักด คณะสวัสด์แล้วก็คุณจิรวัตรสิริพาณิตเนี่ยพวกผมมากันยกจังหวัดพักเพื่อไทยเนี่ยไม่ขาดแม้ที่นั่งเดียวก็ปรึกษาหารือกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมันผิดปกตินะนะครับก็เลยทําหนังสือร้องไปถึงท่านผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคามเหตุผลในการร้องทห้ประธานฟังนะครับว่าเขาล็อกกันยังไงล็อกสเปกกันยังไงครับก็คือเขาก็ไปกําหนดครับบอกว่า ไอ้คนที่จะมาประมูลงานเนี่ยนะครับจะต้องเป็นผู้รับเหมาน,นะครับชั้นก่อสร้างชั้นพิเศษหรือชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็บอกว่าจะต้องไปกำหนดงานบำรุงมีผลงานงานบำรุงประเภทฮัตมิกอินเทสรีไซเคิ g หรือถ้าภาษาพวกผู้รับเหมาเขาเรียกว่าฮ o ตลีนะครับท่นระธานแล้วขณะเดียวกันนะครับไปล็อกอีกครับบอกว่าจะต้องมีโรงงานผสมแอดฟัน คอนกรีตหรือแพนเนี่ยรัศสมีนะครับไม่เกิน100กิโลเมตรจากสถานที่ก่อสร้างก็คือตรงที่ประมูลงานที่จะสร้างถนนน,นั่นแหละแล้วท่านประานครับพอคุณไปกำหนดอย่างนี้ครับว่าจะต้องมีฮอตดีไซน์กิ้งแล้วต้องมีแพนไม่เกิน100กิโลคนอื่นเขาเข้ามาแข่งขันไม่ได้อันนี้มันคือการกีดกันครับแล้วขณะเดียวกันครับ แม้กระทั่งงานของกรมทางหลวงเองเนี่ยที่สร้างในลักษณะอย่างนี้เนี่ยที่ใช้งบของกรมทางแต่ที่ผมอม,มีปาเรียนทบทานเนี่ยมันเป็นงบจังหวัดงบมหาไทยครับงบกรมทางหลวงเนี่ยเขายังไม่ได้ล็อกเลยครับอธิบดีกรมทางหลวงเนี่ยนะครับคือนายสราวุฒิทรงศีวิไลเนี่ยขออนุญาตที่เอ่ยนามเนี่ยนะครับพอเป็นรุ่นพี่ผมจบวิศวะจุฬามาด้วยกันครับมีหนังสือบันทึกสั่งการเมื่อวันที่สาม กุมภาครับบอกว่าไอ้พวกงานขยายเนี่ยจากสองช่องเป็น4ช่องงานเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงเนี่ยให้กําหนดเพียงว่า1งเนี่ยงานก่อสร้างทางชั้นพิเศษหรืองานก่อสร้างทางชั้นหนึ่งกับชั้นสองก็เข้าประมูลได้ละนะครับไม่จําเป็นที่จะต้องไปจดทะเบียนฮอตรีไซเคิลนะครับแต่ที่จังหวัดสารคามเนี่ยกำหนดพิลึกพิลั่นมันถึงได้ผู้รับเหมารายเดียวทั้งจังหวัด แล้วก็ขณะเดียวกันครับท่านประธานครับลดราคาไปงานละหมื่นห้าพบาทคราวนี้ท่านประธานครับความผิดปกติเนี่ยที่ผมว่างานนี้เนี่ยมันควรที่จะตัดออกมันควรจะเงินไปช่วยโควิดตั้งแต่วันที่6งานนี้ครับเซ็นสัญญา13พฤษภาหกสาวันที่6พฤษภาหกสาครับสสมหาสาร,รคามทั้งห้าคนก็ได้โทรศัพท์ ไปเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดมหาสาร,รคามบอกว่าท่านผู้ว่าไอ้งานนี้มันผิดปกตินะท่านผู้ว่าเขาไปตรวจสอบทีครับงบประมาณแผ่นดินเนี่ยเกิดความไม่โปร่งใสกำลังเกิดความเสียหายผู้ว่าท่านพูดไงรู้ป่ะครับท่านประธานนะผู้ว่าบอกว่าเออแกก็สงสยัยแกก็เชื่อเหมือนกันนะสสทั้งจังหวัดห้าคนนะครับไม่ใช่จิ้งโตกนะครับเนี่ยสสทั้งห้าคนทั้งจังหวัดเนี่ย ทำหนังสือไปถึงผู้ว่าการจังหวัดบอกว่าให้เข้าไปตรวจสอบเขาไปทบทวนครับแล้วก็ให้ตอ 1, 2, 7, บภายในเจ็ดวันครับป่านี้ผู้ว่ายังเงียบเลยครับวันนี้วันที่สี่มิถุนาเรายังเงียบครับแล้วขณะเดียวกันเงียบไม่พอครับเซ็นสัญญาไปเลยครับเมื่อวันที่สิบสามพฤษภาเซ็นลวดไปทั้งสี่สี่สัญญาครับท่ทานประธานแล้วท่านประธานครับผมเนี่ยจบวิศวะมาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไอ้เรื่องรู้เรื่องถนนเนี่ยผมต้องรู้อยู่แล้วไม่จะเรียนจบมันได้ยังไงครับท่านประธานครับที่แขวงการทางเนี่ยเขาไปทําไม่ได้ทรรําพารกิการนะครับไปปฏิบัตริราชการแทนผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคามเกิดอะไรขึ้นผู้ว่ามหาสารคามคนนี้ต้องรับผิดชอบเพราะว่าแจ้งไปหมดแล้วเขาบอกว่างานฮ o อตดีไซนิ่งเนี่ยนะครับท่านประธานผมขออนุญาตใช้เวลานะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยพักเพื่อไทยให้เวลาผมเยอะครับเพราะว่าบอกว่าเอาให้เต็มที่เลยไอ้เรื่องที่บรรทุจริตมันโกงเนี่ยนะครับเพราะว่าท่านนายกอยู่ไหนเนี่ยวันนี้ไม่ฟังผมอีกแล้วท่านมทหนึ่งไปไหนอีกครับเพราะว่าท่านนายกบอกจะจัดการเลยใครมันเนี่ยไปโกงไอ้พวกโควิดเนี่ยผมเนี่ยามาบอกอยู่เนี่ยจะจัดการไหมหรือเป็นเพียงลมปากพูดไปแบบนั้นนะเขาบอกว่างานฮอดดีไซนกิ้งเนี่ยนะครับท่านประธาน เป็นงานซ่อมบำรุงเพื่อปรับปรุงผิวทางที่เสื่อมสภาพให้กลับมาใช้ได้แต่งานก่อสร้างถนนทั้งสี่สายที่มหาสารคามเนี่ยงบประมาณประมาณ200ล้านเนี่ยเป็นการขยายถนนครับถนนเดิมมันสองเลนขยายเป็นสี่เลนดังนั้นเนี่ยนะครับงานส่วนใหญ่มันเป็นงานก่อสร้างมันไม่ใช่การทำผิวนะครับแล้วบอกว่าถ้าผิวถนนเนี่ยมันเสียหายนะครับ แค่ไม่ถึงชั้นเบตนะครับถ้าชั้นเบตเนี่ยไม่จะต้องใช้รีไซเคิลใช่ไหมครับแต่อันนี้ไม่ถึงเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันก็สามารถใช้ออแอสฟัลติกธรรมดาเนี่ยมาปูผิวปรับปรุงผิวได้อยู่แล้วแล้วทำไมนะครับมันต้องไปล็อกสเปคนะครับเอาไปใช้ฮอตรีไซเคิลนะครับแล้วผมก็เรียนครับว่าพอคุณไปกำหนดเนี่ยแผ่นรัศมี ต้องไม่เกินหนึ่งรกิโลแล้วต้องมีฮอตีไซิ่งมันถึงออกมาเป็นลายเดียวไงทั้งจังหวัดครับได้ลายเดียวแล้วถามท่านประธานครับเรียนท่านประธานผ่านไปท่านมอทอหนึ่งผ่านไปท่านนายกด้วยว่างบจังหวัดแบบนี้จังหวัดสรลธามบ้านผมครับมีงบแบบนี้ทุกปีครับทํามาแบบนี้ทุกปีไม่เคยกําหนดเลยครับแล้วท่านมอทอหนึ่ง ท่านต้องไปตรวจสอบนะครับสสทั้งจังหวัดก็คือตัวแทนของประชาชนทั้งจังหวัดหมหาคามไปร้องเรียนครับให้ตรวจสอบเรื่องความโปร่งใสบอกว่าให้ตรวจสอบก่อนคนไคข้เซ็นสัญญาผู้ว่าเฉยครับแกกลัวครับแกไม่กล้าตรวจสอบครับเพราะว่ามีบิ๊กเนี่ยอยู่สงัสงการอยู่ข้างหลังมันถึงออกมาเป็นอย่างนี้ครับฝากท่านประธานต้องไปฝากท่านประธานผ่านไปท่านนายกไปยังท่านมทหนึ่งครับ ว่าต้องไปตรวจสอบครับใครมันไปสั่งการผู้ว่ามหาเสรอหามเป็นมึนกลัวนะก,กลัวหนาแล้วตรงนี้นะครับรรท่านประธานครับอย่างนี้ทำไมไม่ตัดทิ้งไงไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยสองร้อยล้านเนี่ยนะครับเนี่ยท่านมทหนึ่งก็มาแล้วนะครับเนี่ยแล้วไอ้ที่บอกว่าไปส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตจังหวัดกระบี่นะครับเนี่ยเยอะแยะเลยครับเนี่ยไปตัดของเขาทิ้งครับแล้วไอ้มหาเา,ารามเนี่ย ทำไมไม่ตัดทิ้งแล้วก็สสทั้งจังหวัดไปร้องเนี่ยนะครับวันนี้เนีครับเหมือนกับไปร้องอะไรครับไปร้องสารประภูมินะครับยังไม่มีคําตอบอะไรเลยนะครับท่านประธานอันนี้แหะครับคือตัวอย่างนะครับที่มาบอกว่ามันมีความไม่โปร่งใสครับในการบริหารงบประมาณแล้วขอแถมอีกนิดนึงท่านประธานครับเพราะว่าฝ่ายค้านเนี่ยมีเวลาให้ผมเยอะนะครับ ผมนี่เดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ๊ะผมขึ้นมาแล้วผมไม่มีข้อมูลมท่านประธานครับสั้นๆครับท่านประธานเล่มสองเนี่ยครับเนี่ยโอนงบประมาณรายจ่ายเนี่ยนะครับเล่มสองเนี่ยผมไปดูครับท่านปนระธานฮะหน้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับงบของไอ้พวกไอ้ซื้อรถทั้งหลายเนี่ยท่านประธานเอาผมยกตัวอย่างเนี่ยนะครับหน้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยรถยนต์บรรทุก นะครับดีเซลเนี่ยการะบะตกระบอกสูบไม่ต่ำกว่า2,400 cc ขับเคลื่อน2ล้อแบบดับเบิลแคปนะครับใช้ที่ศูนย์ศึกษาประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอกรนดีอำเภอรกรจันทร์ดิตจังหวัดสุราษฎร์ธานี1 8 6 8 0คันท่านประธานครับอย่างนี้เนี่ยไปตัดทำไมผมถามหน่อยที่ไอ้เรื่องรถเช่าท่านประธานครับวันนี้มันมีมหากกรรมความไม่โปร่งใสท่านประธานทราบไหมครับ หน่วยงานของราชการทุกวันนี้เนี่ยผมว่าโง่หรือแก้โง่ครับทํายังไงท่านประธานครับอธิบายไม่ยากเลยอย่างเมื่อกี้เนี่ยเวลาไปเช่าเสร็จเนี่ยประธานก็คือรถสี่ประตูไอรถกระบะสี่ประตูแหละถ้าไม่โตโยต้าไอวีโก้ก็เป็นอินสุสุดีแม็กส่ประตูแหละ,หา igo, X, ร,ะ,ละราคาประมาณ9ก้าแสนเอาง่ายๆท่านประธานวิธีการครับตำรวจเนี่ยสำคัญที่สุดเลย นายกไปไหนฟังดูหน่อยนะครับจะไปจัดการสุจรติต้องมาฟังผมครับวันนีทน้ท่านประธานครับท่านประธานไปสิครับตามสถานีตำรวจไม่ว่าภูทรไม่ว่านาครบาลครับโอ้โหท่านประธานผมเนี่ยไปสถานีตำรวจตอนที่มีเรื่องวิวาทะทางด่วนในสภาไปแจ้งความครับโอ้โหท่านประธานห้องน้ำเนี่เหม็นมากครับรั่วเลยครับเหม็นมาก ฝนตกหลังคาก็รั่วครับเหม็นไม่มีเงินซ่อมแต่มีเงินเช่ารถท่านประธานเช่ารถสายสืบรถยาสพติดรถธุรก,การรถขนผู้ต้องหาไม่เช่าอะไรกันนักกันหนาะวิธีการเขาทำยังไงท่านประธานง่ายนิดเดียวครับไอ,อย้ยางงี้เนี่ยซื้อเนี่ยตัดทิ้งเช่าเขาเช่าไงท่านประธานเดีย๋ยวเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเนี่ยรถสี่ประตูนะครับราคาประมาณเก้าแสน หน่วยงานหลายหน่วยงานครับเอาตำรวจนี่หนักสุดเลยก็ไปเช่านะครับเดือนละหนึ่งมืนแปดพันบาทหกสิบ <60 S 1> เดือนห้าปีครับเดี๋ยวนี้รวมเป็นเสร็จก็ประมาณเก้าแสนนั่นแหละท่านประธานเสร็จแล้วก็บริษัทลดเช่าก็าลดคืนไปใช่ไหมครับตำรวจเหลือกระทรวงยุติธรรมนะครับหลายหน่วยงานทั้งหลายแหลรเนี่ยก็ไปเช่าใหม่ ไอ้บริษัทรถเช่าครับก็เอารถกลับคืนไปท่านประธานก็ไปขายท่านประธานท่านประธานรถมันเยอะแยะมันไม่ได้ใช้รายงานมากนี่ครับเก้าแสนขายสี่แสนห้ากำไรนอนเนาะสี่แสนห้าท่ 4, 500, านประธานถูไหมครับเอาไปขายต่อกําไรสี่แสนห้าแล้วผมถามครับว่าวันนี้เนี่ยครับเนี่ยใครกันแน่ที่มันโง่บริษัทที่ให้เช่ารถโง่หรือรัฐบาลโง่ตำรวจโง่ นะครับที่ไปใช้วิธีการเช่าแบบเนี้ล้อโรงเรียนเขาเนี่ยเขาซื้อขาดครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเอารถเนี่ยไปใช้ไปตัดเขาครับแล้วทําไมทีรถเช่าคุณไม่ตัดเนี่ยผมถาม่อยหรือมันมีอะไรแล้วท่านประธานครับถ้าคุณไม่แก้ไขนะงบหกสี่เข้าเนี่ยผมจะมาแฉอีกว่ามันมีบริษัทอะไรชื่ออะไรเนี่ยข้อมูลผมมีหมดเพียงแต่ว่าอันนี้คือตัวอย่างผมเกินเวลาท่านประธานมาแล้วเนี่ย นะครับ5นาทีก็ด้วยความเคารพท่านประธานครับว่าเกรงใจท่านประธานสุชาตินะครับก็เลยต้องขอกราบเรียนท่านประธานสองเรื่องครับไอเรื่องถนนงบมหาไทยงบผู้ว่างบจังหวัดนะครับแล้วก็เรื่องรถเช่าเนี่ยฝากไปถึงท่านนายกฝากไปถึงรัฐบาลว่าวันนี้เงินคุณก็ไม่มีคุณไปตัดเนี่ยแต่ไอควรตัดมันไม่ตัดดันไปตัดไอที่ไม่ควรจะตัดนะครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ